สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูแพรวห้องเรียนภาษาไทยกันอีกแล้ว สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องบทอาขยาน ก่อนที่เราจะไปรู้จักบทอาขยาน นักเรียนมาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัด ท่องจำบทอาขยานตามที่กำหนด และบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจ บทอาขยานคือบทท่องจำ ซึ่งเป็นบทร้อยกรองประเภทต่างๆ ที่ต้องมีลักษณะเด่นดังนี้ค่ะนักเรียน หนึ่ง ฉันทลักษณ์ดี สอง ภาษาดี สาม ความหมายดี และ สี่ ข้อคิดดีนะคะ บทอาขยานที่นักเรียนควรท่องจำในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีดังนี้ค่ะ อาขยานบทหลักบทที่หนึ่ง ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม อาขยานบทหลักบทที่สอง โคลงโลกนิต อาขยานบทหลักบทที่หนึ่ง ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ผู้แต่งคือท่านสุนทรภู่ ซึ่งคุณครูได้กล่าวประวัติไว้แล้ว ในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม เดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จากเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ลักษณะคำประพันธ์ ประเภทกลอนสุภาพ ใช้จังหวะในการอ่าน สาม สอง สาม หรือ สาม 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 ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรคนะคะนักเรียน อาขยานบทหลักบทที่หนึ่ง ขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้ อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว่าวุ่น แม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์ กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาดอนาถใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่า เลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่แลเขม็น แม่ก็เห็นลูกน้อย ละห้อยหาม แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง อาขยานบทหลักบทที่สอง โคลงโลกนิต อาขยานบทหลักบทที่สอง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประสูติแต่เจ้าจอมารดานิ่ม ซึ่งเป็นธิดาของเจ้าพระยาพระคลังหน ประสูติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก พระองค์ทรงกำกับกรมอาลักษ์ ซึ่งเป็นกรมที่เกี่ยวกับการหนังสือ ต่อมา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จกรมพระยาเดชาดิศร ทรงรวบรวมโคลงโลกนิต นอกจากนี้ยังทรงนิพนธ์โคลงนิราศเสด็จไปทัพเวียงจันทน์ และคำฉันกล่อมพระโอรส สมเด็จกรมพระยาเดชาดิศร สิ้นพระชนม์ในสมัยรัชกาลที่สี่ ตรงกับวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง พระชนมายุ หกสิบเจ็ด พรรษา ทรงเป็นต้นสกุลเดชาติวงศ์ ลักษณะคำประพันธ์ โคลงสี่สุภาพ วรรคหน้าใช้จังหวะ สองสาม หรือ สามสอง ขึ้นอยู่กับความที่ปรากฏ ส่วนวรรคหลังใช้จังหวะ สองสอง อาขยานบทหลักบทที่สอง โคลงโลกนิต เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้ วงหง เสียศักดิ์สู่ประสงค์ สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ไว้ นา เสียสัตย์อย่าเสียสู่ ชีพมวย มรณา ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับ ยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับ กายอาตมานา โจรจักเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา เว้นวิจารว่างเว้นสดับฟัง เว้นที่ทำอันยัง ไป รู้ เว้นเล่าลิขิตสัง เขตว่างเว้นนา เว้นดังกล่าวว่าผู้ ปราดได้ หรือมี เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับบทอาขยานทั้งสองบท เมื่อนักเรียนว่างๆ ลองฝึกอ่านฝึกท่องกันดูนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามช่องครูแพรวห้องเรียนภาษาไทยกันด้วยนะคะ เพื่อติดตามความรู้กันใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ